สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่น้องชาว YouTube ครับ อยู่กับน้อยแทรกเตอร์ครับ มื้อนี้มาหางใส่หางพ่วงครับ ไถ เราอยู่บนภูเขาดินี่พี่น้อง เราอยู่บนภูเขา ไถ ปลายางตัดออกแล้วครับแต่ว่าปลูกมันในปีหนึ่งสองปีแล้วสามปีแล้วบ่ สามปีแล้วบ่ ปลูกมันสามปีแล้วครับเจ้าของว่าปลูกมันสามปีแล้ว ก็เลยมา มากบ แอ่งตรงกลางไว้ครับเดี๋ยวสิซับต่อทีหลัง ไทยเบิ่งแปลงให้พี่น้องได้เบิ่งกัน การไถเบิกเลยบ่นี่บ่ได้ไถซับบ่ นี่ครับมันมีต่อยางนะครับ ให้การให้ ซีมากุติมาซอยครับหรือว่าเสียการเรา เบาๆครับ เดินเบาๆ มีหินนำเลยพี่น้อง มีหินด้วยครับ ก็ เดี๋ยวตรงหินเดี๋ยวค่อยต้องมาเก็บอีกทีนึงครับเพราะว่า มันบ้านได้รายละเอียดถ้าต้องมาเวียนรายละเอียดอีกหน่อยนึง <laughs> เดี๋ยวการขยานใบพานแตกครับ เออพี่น้องได้ยินเสียงบ่ เสียงน่าระทึก กึกก้องกังวาน พอไถนี่เสร็จก็ ยกลองมั่นครับ โอ้มือสั่นพี่น้องเลย สิฮอดเวลาแล้วบ่ เวลา นั่งพักผ่อน อากาศก็ครึ้มๆครับมื้อนี้ ท้องฟ้าครึ้มๆ เอาไถขางต่อกันครับอย่าเพิ่งไถต่อ เดินเบาๆครับเพราะว่า กำลังเครื่อง เราหนึ่งร้อยห้าแรงอยู่แล้ว อ้อเบาเบาเบา เอาครับมาดูกันต่อเลยครับ โอ้ ฝุ่นตลบอบอวนพี่น้องเอ้ย ฝุ่นหลายครับ นี่ครับ ลูกพี่น้องเบื้องหาง จวดครับไฮหนึ่ง ตรงที่เหลือไว้นี่เป็นตอยางครับพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยใส่เกียร์ เอ็ม สาม ไถเอาครับ โอ้อันตรายครับงานนี้ งานนี้มีเสียว เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ โอกาสหน้ามีคลิปอย่างเด็ดๆที่ใช้พี่น้องเบิ่งอีกครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ